5 4 3 2
ฮะอ่ะล่าสุดอ่ะแต่ยังอ่ะยัง
พร้อม
ล่าสุดที่โพสต์ดราม่าอะไรยังไงคะ
มีโพสต์เยอะเลยพี่แคนดี้เกิดอะไรขึ้น
เออ เกิดอะไรขึ้นคะ
เอาโค้ดไหนก่อนดี
<laughs> โพสต์หลักๆก็เป็นเรื่องตัดพ้อชีวิตเรื่องของการทำธุรกิจที่เราแบบว่าไปทำมีการทำธุรกิจแล้ว มันจริงๆจริงๆตอนนี้ยังพูดไม่ได้ทั้งหมดอะนะคะค่ะก็แค่เป็นเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเวลาเรารักใครคนหนึ่งแล้วเราเวลาทำใช่ให้ใจเราทำงานทุ่มเทแต่พอวันหนึ่งเราเหมือน
หายใจ
มีบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น
ครับ
นะคะแล้วเราเลยรู้สึกว่าเราเสียใจ
อืม
เสียใจแล้วยังไม่อยากเชื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันจริงเหรอ
อืม
มันจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาทำเราจริงๆเหรอมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยเราก็เลยเสียใจเหมือนคนอกหัก
ค่ะ
อืม
ก็เลยโพสต์ไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้คือว่าโดนหลอกได้ไหมคะ
โดนหลอกหรือโดนโกง
โดนหักหลัง
โดนหักหลัง
ได้ไหมครับ
อันหลัง
<laughs>
อ่า
เอออะ ไม่สามารถพูดได้เต็มปาก
คือตอนนี้ยังพูดไม่ได้ดีกว่ายังเพราะว่าเรากำลังรอดู
อืม
หลักฐาน
อ๋อ
อะไรใดๆอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันก็มีการพอเราบอกไปก็มันก็มีการที่บอกว่าเขาก็มีขอให้เอาหลักฐานมาคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรอก่อน
อ๋อมาเคลียร์
ใกล้ตัวแค่
ค่ะ
รอก่อนค่ะก็ใกล้ตัวมากก็ทำธุรกิจด้วยกันมาเหมือน
ไหน
เป็นคนในวงการบันเทิงไหมครับ
กัน <chuckles> ค่ะก็เกือบค่ะ
ค่ะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง
เกือบ ก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเงินหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจแล้วมันก็เป็นเรื่องของการลงทุน
จ อืม
ค่ะ
เรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นการลงทุนแล้วทำธุรกิจไปไม่รอดอันนี้เป็นอีกเรื่องเพราะว่าปกติเวลาของการทำธุรกิจเนี่ยทำไปแล้วเฮ้ยมันไม่ได้แยกย้ายกัน
จ้ะ
ก็จบแต่นี่มันกลายเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง
อืม จ้ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยก็เลยยังไม่อยากพูดอะไรเยอะแต่ที่ตัดพ้อไปเพราะมันมีความรู้สึกเหมือนคนอกหักอะแล้วเราไม่รู้จะหันพูดกับใครเพราะว่า
อืม อืม อืม
เราพูดกับใครไม่ได้เลยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความรู้สึก
อืม
กลัว
ที่เราจะไปเคลียร์กันมันจะจูนกันติดไหมครับ
ถ้าถามด้วยความรู้สึกแล้วมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเราเองก็ยังไม่พร้อมเจอเขาเราก็เลยให้เวลาเขาด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากที่คุยแล้วถ้ามันมีโอกาสเคลียร์ได้
อืม อืม
ก็ดีก็
อยากให้มันจบด้วยการเคลียร์กัน
ใช่ค่ะอยากให้จบด้วยการเคลียร์กันเพราะว่าเราเชื่อว่ามันมีเหตุและผลของการกระทำนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้โอกาสตอนนี้ก็เลยขอยังไม่ได้
ลง detail
ขอยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ลง detail อะไรเพราะว่าก็รอนัดเขาเหมือนกันค่ะ
เรื่องมันจะไปถึงกฎหมายไหมครับพี่แคนดี้หรือว่าอยากเคลียร์
อยู่ที่เขาค่ะ
อืม
ค่ะอยู่ที่เขาเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราพร้อมให้เคลียร์กันอยู่แล้วพร้อมคุยกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ รักเขาเหมือนน้องคนหนึ่งอะค่ะรักมากค่ะพอเจอเรื่องอย่างงี้มันเลยกลายรู้สึกว่า
อืม
ไม่น่าเชื่อ
อืมค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกที่เรา
สามารถบอกได้ไหมได้ไหมครับว่ามูลค่ามันสูง
ว่าเป็น
โอ
จำนวน
้
เจ็ดแปด
<chuckles> 8ดีกว่าค่ะประมาณนั้นประมาณ
เลยเหรอแปด
เรียกว่าแปดหลักเลย
8 ค่ะ
อืมตอนแรกที่เรารู้ว่าคนที่เราไว้ใจขนาดนี้แบบ
อืม โกง
ทำกับเราแบบเนี้ย
อืม
ช็อก
อืม
ก็ช็อกค่ะเสียใจค่ะอันดับแรกคือเราไม่ได้มองถึงตัวเงิน
อืม
อะไรใดๆที่ผ่านมาเลยค่ะเพราะว่าเราให้ใจเขาอยู่แล้วในการทำธุรกิจแต่ว่าพอเรารู้ปุ๊บ มันช็อกมันหน้าชาไปเลยอะไรเงี้ย
คิดไหมคะว่าทำไมเขาถึงเอาชื่อเสียงเอาสิ่งที่เขามีมา
มาแลก
มาแลกกับ
ทำ
มันแลก
ไม่คิดไม่คิดอะไรเลยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่คิดอะไรเลยค่ะคิดอยู่อย่างเดียวว่าภาวนาว่าขอให้วันที่ไปคุยอะมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
อย่างนี้
ครับ
อืม
เราคิดแบบนี้ค่ะไม่มันไม่เป็นอย่างที่เราเจอมันไม่เป็นอย่างที่เราเห็นนะ
อืม
ขอให้เป็นอย่างนี้อยากให้ keep ความสัมพันธ์ที่ดีนี้ไว้
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้มีนัดกันแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
มีบอกว่าจะนัดค่ะแต่ว่าก็รอให้เขาเตรียมเรื่องราวต่างๆนานาเตรียมเอกสาร
เรามี limit ไหมคะว่าให้เวลาเขาแค่ไหนเราถ้าไม่งั้นเราจะดำเนินการทางกฎหมาย
Deadline เมื่อไหร่
ก็ค่ะก็น่าจะ ภายในกลางเดือนนี้ก็ต้องขอเคลียร์แล้วค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เนิ่นนานไปมากกว่านี้เพราะจริงๆเรื่องนี้มันง่ายมาก แค่เอาหลักฐานมาชนกันถ้ามัน
จะได้จบ
จบก็จบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยังจะทำต่อไหมครับถ้าสมมุติว่ามันคุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเกิดมานานแค่ไหน
อุ๊ยถามว่าทำธุรกิจต่อไหม
ไป ไปไหมไปต่อได้
มันเหมือนคนอกหักอะ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
มันค่ะมันก็ยากอยู่ที่จะไปต่อกัน
พอละ ความไว้ใจ
ค่ะแต่ว่าก็อยากให้เก็บแค่ถ้าสมมุติถ้าเคลียร์กันจบแล้วยังเป็นพี่น้องกันโอเคเจอคุยเจอกันได้แต่ถ้าถามว่าทำธุรกิจไหม เรากลัวตัวเราจะไม่ทันเขาเราอาจจะไม่ฉลาดเรื่องของการทำธุรกิจเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไปอยู่ใน way ของเราดีกว่า ไปอยู่กับคนที่ดีกับเราที่รักเราเหมือนว่าทำงานกับพี่ย่ากับพี่เป๊กอย่างงี้ดีกว่ามันจูนกันติดมาทำกับพี่เอมมี่เออโอเค
<chuckles>
โอเค
ค่ะสนุกสนานไปด้วยกันแล้วก็ทำกันแบบรักเราเป็นพี่เป็นน้องจริงๆดีกว่าอย่างงี้ดีกว่า
น่า อืม
ความไว้ใจมันหมด
ค่ะมันก็หมด
มัน แปลว่าตอนนี้คือถ้าเรียกก็เรียกว่าเราไม่ได้ไว้ใจเขาเหมือนตอนแรกแล้ว
ตอนนี้ณวันนี้ที่ยังไม่ได้คุยกันมันเป็นแบบนั้นค่ะแต่เราก็คือรอว่าถ้าวันหนึ่งได้มีโอกาสได้คุยกันแล้วภาวนา
อืม
ไม่ให้เป็นอย่างที่เราเจอมาใช่ภาวนาอยากเก็บเขาไว้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างที่
เราคิด
จริงอย่างที่เราเจอจริงเนี่ย ก็ ขอให้เก็บไว้เป็นความทรงจำในอดีตแล้วกันแล้วก็แยกย้ายกันไป
อย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นเงี้ยพี่แคนดี้จับด้วยตัวเองหรือว่ามีคนมาบอกหรือยังไง
มีคนมาบอก
บังเอิญไปเจอได้
ตัวเองอะ
รู้
รู้ด้วยตัวเอง
เกิดเอง
ด้วยตัวเองค่ะมันเป็นเรื่องที่เราอะเป็นความชะล่าใจเรียกว่าประมาทดีกว่าคือเราก็ยอมรับว่าธุรกิจสายนี้เราไม่เก่งอะ
อืม
หรือพูดง่ายๆว่าโง่อะ
อืม
เราโง่อะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออโอเคฉันโง่เองแล้วฉันปล่อยมานานเกินไปจนแล้ววันหนึ่งเรา แค่เราเดินเข้าไปอะถามอะมันก็เห็นแล้วอะพอเราเดินเข้าไปถามเห็นปุ๊บเราก็ช็อก
อืม
มันเป็นโป๊ะเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่อง
อืม
ใช่ค่ะพอช็อกปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า โอเคให้โอกาสเขาเพราะเขาบอกว่ามันไม่จริงโอเคให้โอกาสก็เลย
อืม อืม
นั่นเลยมันเลยเราเลยยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพียงแต่ว่าณวันนี้คืออย่างที่บอกเผลอโพสต์น้อยใจเพราะว่ามัน
มันอัดอั้น
รักอะมัน
อ่าน
อืม
รักเขามากอะมันทำให้เขามากอะแล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้มันเจ็บอะ
เหตุ เหตุเกิดนานไหมอะ
อืม
เพิ่งทราบไม่นานเลยค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าทำธุรกิจกันมาระยะหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งทราบ
อืม
ไม่นานก็ตอนก่อนวันพุธเอ๊ยก่อนพุธประมาณวัน2วันเองก็รู้แล้ว
อามีก็ต้องไปมงไปมูเลยไหมคะ
ต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
วันนี้ก็เลยมาทำบุญใหญ่
เราเช็คดวงไหมพี่เช็คดวงไหมครับว่ามันจะยังไง
ใช่ค่ะ คือ จริงๆจริงๆแล้วมันดวงชะตาของคนมันมีขึ้นมีลง
อ่า
มันมีขึ้นมีลงจังหวะเรามันเป็นจังหวะลงจังหวะลงมากๆเวลาลงเนี่ยอย่างที่บอกเวลาที่เราเผลอไผลหรือว่าเราลืมที่จะทำบุญลืมอะไรใดๆเนี่ย
เออ ครับ
กรรมมันก็ตามมันมาทันเสมอนะคะกรรมมันวิ่งมาตามเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคแล้วช่วงนี้เราอาจจะขาดบุญแล้วกันขาดบุญถ้ามองในแง่ดีก็คือเป็นกรรมเก่า
เออ
อย่างที่บอกว่ามนุษย์ของเราอะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนี่เป็นความเชื่อนะสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันเกิดจาก สองสิ่ง50 50 50คือกรรมปัจจุบันที่ทำ50เนี่ยคือกรรมในอดีตที่ทำ
ครับ
เราถือว่านั่นคือสิ่งที่เป็นกรรมเก่าในอดีต
เออ
นะคะมันวิ่งไล่เราทันแล้วตอนนี้ต้องเร่งทำบุญแล้ววันนี้ยอดบุญวันนี้ผลบุญวันนี้ก็ขอให้ทุกอย่าง
เออ
ปลอดโปร่งโล่งสบายขอให้ทุกอย่างได้เคลียร์
ครับ
ยอดบุญตัวเลขเป็นไงนะคะตัวเลขเป็นไงนะตัวเลข
ค่ะ
ตัวเลข
ที่แคนดี้ร่วมไปเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
จำได้ไหมจำได้ไหม
ตัว
4 หลัก5 ล้าน
เลขตอนนี้5 ล้านณตอนเมื่อกี้ที่เรา
อ่า อ่า
ประกาศสุดท้าย
อ่า
ประกาศนะคะจบปิดแต่ เมื่อตอนที่เราเดินออกมาเมื่อสักครู่ยังมีคน
ใช่
มาต่อ
เติมเงินไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
แน่นอน5มีแน่ๆเลข5มีแน่ๆแต่5เท่าไหร่อันเนี้ยเดี๋ยวว่ากันแต่ 5เนี่ยมีแน่ๆค่ะ
เออ เดี๋ยวมาว่ากัน อ่า แต่ว่างวดหน้าซื้อแน่นอนเลขเนี้ย งวดหน้าซื้อแน่นอนเลขเนี้ย
เผื่ อจะปลดหนี้ได้
เออ
ใช่อันดับแรกต้องหาเงินให้ซื้อให้ได้สัก5ใบ10ใบก่อนนะคะจะได้แบบปลดหนี้ได้
เออ เออ
อีกสักเลขได้ไหมคะ
อันนี้เกินไทยรัฐเกินไทยรัฐละช่องอะไร
เกินแล้ว เอาเป็นเลขอายุพี่เป๊กละกันมีเลข 5แล้วก็มีเลข0ด้วย
เออ โอ
อ๋อ จ
้
ค่ะ
บละ
โอ
ค่ะ
โอเค
เค
โอเคค่
ขอบคุณ
ค
ะ
ครับ
่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
รู้
พี่นะคะ
ะ
เลย
ลูกสาวพี่นะคะ
ช่องวันทำหน้าที่เกินไทยรัฐเวอร์
พอใจยัง
เอาตัวเลขมาอีกแล้ว
ไม่ได้เล่นนะเนี่ย
พี่แคนดี้คาดหวังว่าจะได้คืนไหมครับหรือว่า
ไทยรัฐ happy แล้ว
เออ
แต่มัน 8 หลักเลยนะ
ไม่น่าจะได้ แต่แค่อยากให้เคลียร์ใจกันหรือว่า